โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับผมน้ำซีเกมเมอร์ ผมจะมารีวิว ไอ้ขนม ลูกกระตานะ แต่เป็นของปลอมนะทุกคน เนี่ย ก็ไปประมาณเนี้ยถ้าของจริงมันจะกลมนะ ก็ไปใส่ นะครับทุกคน
พี่ตีพรุ่งนี้ก๊อตขอเข้าเช้านะ
เนี่ยทุกคน
ใครอยู่บ่ายทำดิ
เนี่ยครับทุกคนดูดิ
บ่ายไม่มีคน
ดูดิดูเนี่ย จะกัดให้เลย ไม่มีไส้ ของปลอม ก็ถือว่าอร่อยไหมก็ อร่อยอยู่นะทุกคน ก็อร่อยอยู่ ที่ว่าผมขาย ซองละ20มาเล่นเนี่ย นะฮะ อะไรเนี่ย บ๊ายบายทุกคน